สวัสดีค่ะ วันนี้มาแกงหอย แกงหอยอีจุ๊บอีจุ๊บอีจุ๊บมาดูกันอยู่อย่างไรนะคะ นี่ไง นี่เขาเรียกว่าหอยจุ๊บแจง วิธีทำทำเหมือนกับหอยขมค่ะ ล้างให้สะอาดแล้วก็สับ เอาก้นเขาออกหน่อยนึง แกงกับฟักทอง แกงกะทินะ นี่เครื่องแกงกะทิ นี่กะทิใส่กะปิ กะปินี่ขาดไม่ได้กะปิ แกงกะทิสด แกงหอยนี่ต้องแกงกะทิสด นี่เครื่องแกงประมาณขีดนิดๆนะ พอแค่นี้พอ แล้วก็ใช้กะปิ กะปินี่หอมมากกะปิเก่า แกง หอม หอมจริงๆ เราไปแกงกันเลยจ้า กะปิ น้ำกะทิกะปิเครื่องแกงใส่นะ ไปแกงกันจ้ะ เราทำให้ดูเนาะทำง่ายๆ นี่นี่หลอกอ๋อนี่พัดไหมนี่ ปิดพัดลมก่อน แกงหอยก่อนจ้า เราใส่กะทิสดอย่างนี้นะ แต่เวลาเราแกงเราต้องเคี่ยวกะทิให้เดือดก่อนพร้อมเครื่องแกง แล้วเขา กะทิจะไม่แตกมันไง รอให้น้ำกะทิเดือดรอให้น้ำกะทิเดือดเดี๋ยวสาไปทำมะละกอผัดก่อน รอน้ำกะทิเดือด แกงพวกนี้ต้องเติมเกลือนะจ๊ะ เกลือเป็นหลัก ชูรสไม่ต้องมาก น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ ปรุงเลยปรุงเลยจ้ะ น้ำตาลก็น้ำตาลปี๊บนิดหน่อยนะคะ ให้เดือด แกงหอยจุ๊บแจง ใส่ผักก่อน ใส่ฟักทองก่อนจ้า นี่ฟักทอง ใส่ฟักทอง เดือดยาวเลยทีเนี้ย ไฟมันแรง เปิดแก๊สแรง ใส่ฟักทองก็เดือด ทำกับข้าวกินกัน มีสองเมนู วันนี้มีสองเมนู อีกเมนูผัดมะละกอ มาผัดมะละกอค่ะ มะละกอของเรา ไม่ใส่หมูไม่ใส่ไข่ ใส่แต่ลอกออย่างเดียวไว้ ภาษาใต้ก็เรียกลอกอนะ ภาษากลางก็มะละกอ เดือดแล้ว เปิดแก๊สจัดเดือด เปิดแก๊สเร็วๆ แรงๆ มะกรูดฉีกสัก 4-5 ใบ ไม่ต้องใส่เยอะมากมายหรอกค่ะ เอากลิ่นมันนี่ เอากลิ่นมันให้หอมๆ เพราะเครื่องแกงก็เขาใส่ผิวมะกรูดอยู่แล้ว เดี๋ยวจะใส่หอยนะคะ หอยใส่ทีหลังค่ะ ให้ฟักทองสุกก่อนแล้วใส่หอยหลัง ถ้าเราใส่หอยก่อน แล้วใส่ฟักทองตามหลังให้ทำให้ตัวหอยแห้งหมดจ้ะ หอยแห้ง หอยแห้งค่ะ หอยล้างทำความสะอาด ล้างเป็น10น้ำนะจ๊ะ ล้างก่อนสับ จะทำให้เวลาเราแกงนี่มันไม่ยืด เวลาเรามาล้างมันจะไม่ยืด แต่ถ้าเราสับก่อนแล้วมาทำความสะอาดตอนหลังอ่ะ มันจะมีเมือกยืดยืด นี่จะไม่มีจ้ะ ตัวจะแห้ง ไม่มีเลยเห็นไหม ตัวแห้งมาก แต่ถ้าเราไม่ล้างเราสับก่อนแล้วก็มาล้างตอนหลัง มันจะมีเมือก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 เยอะ รอเดือดจ้า แป๊บเดียวอะได้จ้ะ เสร็จแป๊บเดียวเสร็จ ชิมรสชาติแล้วให้เดือดแล้วก็ได้เลย พอดี พอดี เข้มสักหน่อย เข้มเค็มสักหน่อย ลืมไปว่ากะปิตัวนี้เค็มมาก นี่ไง แกงหอยจุ๊บแจงก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวมาทำเมนูที่สองต่อจ้า นี่แกงหอยชุบแจงเสร็จไปแล้วหนึ่งอย่าง ทุบทั้งเปลือกมันมีเปลือกติดมา มะละกอใส่เลยจ้า น้ำมันหอย ผัดใส่น้ำปลาจะได้หอม ปรุงรสนิดหน่อย น้ำตาล เมนูนี้ทำง่ายและทำแป๊บเดียวเสร็จจ้ะใช้เวลา2 นาทีก็ได้แล้วจ้ะ ที่สามได้ตัดต่อนะตอนยาวๆเรียวๆแต่ตอนแกงอะตัดต่อตอนแกงหอยอะมันยาวโพดโพ กว่าจะเสร็จ แต่นี้ผัดให้จบเลยไม่ต้องตัด ได้แล้วค่ะ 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 ผัดมะละกอ ฝากช่องสาสาวใต้ด้วยนะคะ เอาแกงหอยจุ๊บแจงกับผัดมะละกอมาฝากค่ะทุกคน